3 ขุมพลังที่จะทำให้คุณสั่งจิตใต้สำนึกตนเองให้ได้ผล วันนี้สุดยอดมาก สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรณพงศ์วิภพบวรวงศ์มาพบกับพวกเราอีกแล้ว อาจารย์จะมาพูดถึง 3 ขุมพลังที่จะทำให้พวกเราสามารถสั่งจิตตนเองและได้ผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็ว เรามาเริ่มกันเลย 3 ขุมพลังที่สุดยอดนี้มีอะไรบ้าง ขุมพลังที่ 1 คือขุมพลังแห่งความคิด อันนี้คือการเริ่มต้นของการสั่งจิตตนเอง กระบวนการทางความคิดขุมพลังทางความคิดมีพลังมหาศาลมากในการเริ่มต้นในการสั่งจิตตนเอง ความคิดของคุณเป็นการเริ่มต้น ขั้นแรกๆเลย เป็นพลังแรกๆเลย ที่จะทำพาคุณไปสู่การสั่งจิตตนเอง เรื่องอะไรบ้างครับ เช่น ความคิดที่คุณคิดว่าเมื่อคุณสั่งจิตแล้วมันได้ผลลัพธ์ ความคิดของคุณคิดว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในด้วยตัวคุณเอง ความคิดถึงเรื่อง การมีความคิดในเชิงบวก เพื่อจะไปต่อในการพัฒนาศักยภาพชีวิตของคุณในระดับจิตใต้สำนึก ความคิดต่างๆที่เป็นในเชิงบวก ในความคิดเชิงสร้างสรรค์ ความคิดที่เป็นเรื่องของการชี้ช่องทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตามที่คุณต้องการ นี่แหละครับ นี่คือขุมพลังสำคัญอันดับแรกที่พวกเราต้องทำความเข้าใจ ความคิดต่างๆที่เป็นในเชิงบวก ความคิดต่างๆที่ส่งผลในการออกแบบชีวิตให้กับคุณตามที่คุณต้องการ และเป็นความคิดที่สร้างอะไรครับ สร้างสภาวะให้คุณให้มีคุณรู้สึกมีพลังในตัวเองเนาะ อันนี้สำคัญมาก นี่คือขุมพลังที่หนึ่งคือขุมพลังแห่งด้านความคิด คุณจะต้องมีพลังแห่งความคิดที่ทรงอำนาจ แล้วก็มีความคิดที่ใหญ่มากพอ แล้วก็เป็นเชิงบวกด้วย มันถึงจะส่งผลในการสั่งจิตตัวเองให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีเนาะ อันนี้คืออันที่หนึ่ง อันที่สอง ขุมพลังแห่งจินตนาการ ในการสั่งจิตตนเอง อันนี้สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือในเมื่อคุณมีพลังแห่งความคิดแล้วว่าคุณต้องการอะไรออกแบบแบบไหนเนาะ เนี่ยอันเนี้ยสำคัญแล้ว พอมาขุมพลังของเรื่องจินตนาการ ในการสั่งจิตตนเอง พลังแห่งจินตนาการสำคัญมากในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีพลังแห่งจินตนาการอย่างล้ำเลิศและล้ำลึก คำว่าล้ำเลิศคืออะไรครับ จินตนาการคุณต้องสุดยอดมากๆเลย จินตนาการคุณจะต้องแบบเขาเรียกว่าโอ้โห Amazing เนาะในการสร้างภาพในจิตให้เป็น แล้วก็เป็นจินตนาการที่ส่งผล กับ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้น การฝึกการสร้างพลังแห่งจินตนาการนี่สำคัญมาก ในศาสตร์แห่งการสั่งจิตใต้สำนึก Hypnotherapist เราเน้นเรื่องจินตนาการนำเลย จินตนาการเป็นตัวหนึ่งในการสื่อสารในการส่งข้อมูลไประดับจิตใต้สำนึก เพื่อให้จิตใต้สำนึก รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพที่คุณต้องการ เพราะในจิตใต้สำนึกมักจะเก็บเป็นเรื่องของภาพมากกว่าสิ่งอื่น 75% ของจิตใต้สำนึกเก็บเป็นในส่วนของความเป็นภาพ ซึ่งภาพนั้นจิตใต้สำนึกไม่รู้หรอกว่า จริงหรือไม่จริง เพียงแต่ว่าคุณสติแล้วตอนนี้จิตสำนึกตอนนี้ต้องสร้างภาพจินตนาการในระดับจิตให้ได้ อันนี้เป็นตัวขุมพลังสำคัญที่สำคัญมากๆเลย อันดับ2ของ3ขุมพลังในการสั่งจิตตนเอง เพราะฉะนั้นเวลาคุณสั่งจิตตนเอง เวลาคุณมีกระบวนการทางความคิดแล้ว พูดง่ายๆคือคล้ายดีไซน์ไว้แล้ว การจินตนาการจะต้องล้ำเลิศจะต้องแบบ ดูแล้วแบบว่ามันเหมือนจริงมากที่สุดนะครับ ในทุกๆเรื่อง ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ ไม่ว่าคุณจะใส่เรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรก็แล้ว แต่มันจะต้อง เป็นจินตนาการที่ชัดเจนให้มากที่สุด เก็บรายละเอียดให้มากที่สุด และให้สมจริงให้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือขุมพลังอันดับ2คือขุมพลังแห่งการสร้างจินตนาการนั่นเอง ต่อมาขุมพลังอันดับ3ที่จะส่งผลให้2อันแรก ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน คือ ขุมพลังแห่งความเชื่อ ในกระบวนการการสั่งจิตตนเอง การสั่งจิตใต้สำนึก ความเชื่อสำคัญมากพอๆกับจินตนาการและก็ความคิดเลย ในการ ที่คุณเข้าสู่การสั่งจิตตนเองในระดับลึกระดับจิตใต้สำนึก ความเชื่อต้อง 100% หรือมากกว่า นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณคิดคุณต้องมีความเชื่อ 100% เวลาคุณสร้างภาพจินตนาการให้เกิดขึ้นในจิตของคุณก็ต้องมีความเชื่อว่าภาพนั้นเป็นภาพที่จริงๆที่เกิดขึ้นแล้วจริงๆในระดับจิตใต้สำนึกแบบ 100% เพราะฉะนั้นความเชื่อพลังแห่งความเชื่อขุมพลังที่3เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เก็บพลังความคิดและจินตนาการให้มันอยู่ด้วยกัน ถ้าคุณสั่งจิตตนเองและปราศจากความเชื่อแบบ 100% การสั่งจิตนั้นแทบไม่ได้ผลเลย แม้ว่าคุณจะจินตนาการล้ำเลิศขนาดไหน แม้คุณจะมีการออกแบบกระบวนการทางความคิดดีเยี่ยมยังไง แต่ถ้าการสั่งจิตของคุณปราศจากความเชื่อแบบ 100% มันจะไม่มีผลในการสั่งจิตตนเองเลยนะครับ อาจารย์ฝากไว้เลยว่าเวลาคุณสั่งจิตตนเองพลังความคิดสำคัญ พลังความการสร้างจินตนาการสำคัญ และพลังความเชื่อเนี่ยคือพลังอำนาจสำคัญมากในการที่จะ ส่งผลในการสั่งจิตใต้สำนึกของคุณให้ประสบความสำเร็จและได้ผลเร็ว ความเชื่ออย่างอาจารย์สอนเสมอว่าความเชื่อคืออะไร ความเชื่อก็คือการยอมรับว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั้นมีจริง นั่นหมายถึงว่าเวลาคุณสั่งจิตตนเอง คุณอยู่ในแนวความคิดและอยู่ในภาพของจินตนาการที่ชัดเจนแล้วคุณต้องเชื่อว่ามันได้ผล 100% เชื่อโดยปราศจาก ข้อสงสัยอ่ะ ห้ามมีความกลัวห้ามมีความสงสัยว่ามันจะได้หรือและเมื่อไหร่มันจะได้ แล้วก็ที่สั่งไปแล้วมันจะได้เมื่อไหร่อะไรแบบนี้อย่าไปดึงกลับมาในส่วนของกระบวนการการสงสัยหรือความกลัวกลัวว่ามันไม่สำเร็จกลัวว่ามันจะไม่ได้ผลอะไรแบบนี้อย่ามีการเว็บออกไปอย่างนี้เด็ดขาดเลยนะครับต้องอยู่ในความเชื่อแบบ 100% ไม่ต้องใช้เหตุผลมา เกี่ยวข้องอย่าลืมนะครับ3ขุมพลังสู่การสั่งจิตตนเองให้ได้ผล 1. ขุมพลังแห่งความคิด 2. ขุมพลังแห่งความ การสร้างจินตนาการและ 3. ขุมพลังแห่งความเชื่อแบบ 100% นี่แหละครับคือกุญแจที่สำคัญเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่มาส่งผลในการสั่งจิตตนเองให้ได้ผล นำไปปฏิบัติกันเลยสั่งจิตตนเองต้องมีพลังความคิดต้องสร้างจินตนาการอย่างล้ำเลิศและมีความเชื่อแบบ 100% ไร้ข้อสงสัยไร้ข้อ ความกลัวต่างๆทั้งปวงนะครับฝากไว้สำหรับองค์ความรู้ดีๆสำหรับพวกเราทุกคนไปฝึกสั่งจิตตนเองให้ถูกวิธีถูกหลักการตามกระบวนการของการสั่งจิตตนเองแล้วผลลัพธ์จะเกิดได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอเวลานานเลยบางทีครั้งสองครั้งเห็นผลเลยฝากไว้เป็นองค์ความรู้ดีๆให้กับพวกเราในคลิปนี้อย่าลืมนะครับชอบองค์ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องจิตใต้สำนึกที่เป็นองค์ความรู้แบบชัดเจนติดตามอาจารย์เอกได้ที่ YouTube ของอาจารย์แล้วก็ช่องYouTube และก็ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับอย่าลืมส่งต่อองค์ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆเราด้วยเพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพชีวิตของพวกเราทุกคนแล้วเราพบกันกับอาจารย์ในคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนแล้วเราพบกันสวัสดีครับ